รักกันนะ please แต่งโดย ladyraina ตอนที่3ในคืนสิ้นปีแบบนี้ ชายโสดอย่างเขาจะทำอะไรดีนะ จอมทัพนึกสงสัยขึ้นมา ตั้งแต่สมัยเรียน ปกติในช่วงเทศกาลแบบนี้ เขาไม่เคยอยู่คนเดียว ถ้าไม่ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ก็ควงสาวไปเที่ยวต่างประเทศ จัดหนักกันจนหมดช่วงเทศกาลแล้วนั่นแหละ ถึงค่อยบินกลับ ใช้ชีวิตวัยรุ่นผาดโผนแบบคุ้ม จนจำไม่ได้ว่าปีไหนคือปีใหม่ที่ดีที่สุด พูดได้ว่า ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาต้องนั่งเหงาอยู่เฝ้าบ้านแบบนี้ ซึ่งเอาเข้าจริง มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ออกจะสงบดีด้วยซ้ำ ถือเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ คิดแล้วจอมทัพก็กดเข้าไปในแอปแชทเป็นการฆ่าเวลา ในนั้นมีสาวสวยหลากหลายแนว ราวกับแกลเลอรี่สาวงามให้เลือกสรร ช่วง1 ปีมานี้ เขากดติดตามและเปย์ให้สาวๆสตรีมเมอร์อยู่หลายคน แต่คนที่เขาชอบที่สุดคือสาวสุดเซ็กซี่ที่ไม่ยอมเปิดเผยใบหน้าตัวเอง ทุกครั้งที่ไลฟ์เธอจะใส่หน้ากากรูปกระต่ายสีขาวเอาไว้ จอมทัพเลยตั้งชื่อเล่นให้เธอว่าน้องกระต่าย น้องกระต่ายเป็นผู้หญิงในฝันสำหรับเขา ยิ่งไม่เคยเห็นหน้าตาจริงๆ ก็ยิ่งทำให้เขาจินตนาการเตลิด ลักษณะเด่นๆที่เขาประทับใจในตัวเธอ คือน้ำเสียงหวานหยดย้อย เวลาพูดอ้อนคนดู ฟังดูเพราะพริ้ง จนทำให้จอมทัพเกิดอารมณ์ทุกที จะบอกว่าเธอเชิญชวนเขาเป็นเอกลักษณ์ก็ว่าได้ นอกจากนี้เธอยังมีความสามารถทั้งเต้น ทั้งร้องเพลง ครบเครื่องแบบสุดๆ เวลาที่ดูน้องกระต่ายไลฟ์ทีไร เธอจะทำให้จอมทัพหายเหงาได้ตลอด ตลอด1 ปีที่ผ่านมา เขาเลยเปย์เธอหนักมาก ส่งของขวัญให้รัวๆ จนชื่อขึ้นอันดับแรกทุกไลฟ์เลยทีเดียว ยึดครองตำแหน่ง top donate แบบเหนียวแน่น และในคืนสิ้นปีแบบนี้ น้องกระต่ายก็บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้เหล่าแฟนๆ ทำให้เขาตื่นเต้นอยากรู้ จนถึงขั้นยอมทิ้งผู้หญิงที่อยู่ด้วยเมื่อวาน เพื่อรอดูไลฟ์ของเธอในคืนนี้แบบใจจดใจจ่อ จอมทัพเริ่มเข้าใจแล้วว่าที่พวกหนุ่มโสดติดการดูไลฟ์กันงอมแงม ก็เพราะเจอสาวเสน่ห์ล้นเหลือแบบน้องกระต่ายนี่แหละ ชายหนุ่มที่อาศัยอยู่คนเดียวในห้องกว้าง เชื่อมต่อโน้ตบุ๊กกับทีวีจอใหญ่แบบไม่ต้องเกรงใจใคร รออยู่สักพัก แชทด้านขวาก็ไหลเป็นเทน้ำเทท่า จากนั้นสาวสวยที่เขาคลั่งไคล้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ คืนนี้เธอใส่ชุดน้องกระต่ายแหวกลึกเว้าสูงมาไลฟ์ ถึงน่าเสียดายที่ปิดหน้าตา แต่รูปร่างแบบหุ่นทรงนาฬิกาทรายสุดเย้ายวน หน้าอกแบบธรรมชาติที่ใหญ่เบิ้มเกินตัว สะโพกผาย ทั้งยังก้นสวยงอนได้รูปนั่น ก็ตราตรึงใจจอมทัพมากพอแล้ว สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหมเอ่ย แค่น้องกระต่ายพูดทักทายด้วยเสียงหวานๆคำแรก จอมทัพก็กดเปให้แล้วแบบรัวๆ โดยไม่รู้ตัว เห็นอีกทีก็พบว่าชื่อ IDJ ของเขาเด้งขึ้นมาอยู่เป็นคนแรกอีกตามเคย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ คิดถึงคุณเจเหมือนกันค่ะ แน่นอน เจย่อมาจากจอมทัพ ปกติในแอปพวกนี้ไม่มีใครใช้ชื่อจริงกันอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้มีใครรู้ตัวจริง ซึ่งเขาเดาว่าไอ้พวกช่างเปทั้งหลาย ก็หนีไม่พ้นพวกมีหน้ามีตาในสังคม ไปจนถึงพวกเด็กประถมแอบพ่อแม่มาดูกันนั่นแหละ ความจริงแล้วแอปสตรีมมิ่งอันนี้สามารถ call หากันได้ แต่จอมทัพเอาแต่เปโดยไม่กล้ากด call คุยกับน้องกระต่ายจริงๆสักครั้ง ถ้าเป็น top donate คนอื่น ป่านนี้คงได้มีแอบจับมือถือเอนกันหลังบ้านแล้ว ชายหนุ่มเอนร่างสูงใหญ่พิงพนักเก้าอี้โซฟา ถึงเขาจะใช้น้องกระต่ายมาตอบสนองอารมณ์ แต่จริงๆแล้ว เขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับเธอ ไม่ได้คิดตามหาตัวเธอหรืออะไรแบบนั้น ฉากหน้าของจอมทัพคือนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง ข่าวเช้าของเขาอาจทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาน่าจะควงผู้หญิงจำพวกไฮโซด้วยกัน หรือดาราดังๆ ไม่ใช่มานั่งดูไลฟ์สาวแปลกหน้าในแอปใต้ดินแบบนี้ แต่ทำยังไงได้ ก็น้องกระต่ายทำให้เขามีความสุขมากกว่าผู้หญิงพวกนั้นเสียอีก แม้ต้องเปย์เป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับ จอมทัพก็โอเค วันนี้หนูมีเซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนด้วยนะคะ อยากดูกันไหมเอ่ย <laughs> น้องกระต่ายคงจะโชว์ร้องเพลงโชว์เต้นเหมือนเดิม แต่ด้วยชุดที่เซ็กซี่เปิดเผยเนื้อหนังอวบอัดชวนน้ำลายหกกว่าปกติแบบนี้ น่าจะมีอะไรพิเศษมากขึ้น วันปีใหม่นี่ดีจังเลยนะ จอมทัพคิดระหว่างนั่งดูไลฟ์ มือหนึ่งข้างเขาก็เริ่มลูบไล้หน้าท้องหนันแน่นด้วยกล้ามเนื้อ ไล้ลูบขึ้นมาถึงแผ่นอก ก่อนเคลื่อนลงไปที่ต่ำอีกครั้ง จนกระทั่งล้วงเข้าไปตรงเป้ากางเกงนอน อวัยวะอันเขื่องนั้นเริ่มเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาแล้ว มันเริ่มแข็งและขยายตัว ดันจนกางเกงในพองครับ เขารู้สึกปวดหน่วงไปหมด อีกไม่นานเขาคงได้สานฝันด้วยมือเราระหว่างดูน้องกระต่ายสุดสวยเต้นเย้าใจอีกตามเคยแน่ๆ แต่ก่อนที่น้องกระต่ายกำลังจะโชว์ของดี จู่ๆแถวบ้านจอมทัพก็เกิดเสียงพลุระเบิดดังสนั่น เขาสะดุ้งตกใจ เอ๊ะ อะไรวะ นี่เพิ่ง4 ทุ่มไม่ใช่หรือไง หดหมดเลย ชายหนุ่มสบถอย่างหัวเสีย เมื่อลุกเดินไปแง้มม่านดู ก็พบว่าเป็นฝีมือลูกบ้านในหมู่บ้านของเขาเอง ที่อยากจุดพลุเล่นก่อนถึงเวลาเขาดาวตั้ง2 ชั่วโมงแบบนี้ จอมทัพพยายามไม่ใส่ใจแล้วกลับมานอนที่โซฟายาว นั่งดูไลฟ์น้องกระต่ายต่อไป ทว่าภาพที่เขาเห็นกลับทำให้เขาต้องแปลกใจ เพราะหญิงสาวในชุดเซ็กซี่ไม่ได้กำลังเต้นหรือร้องเพลง แต่เธอกลับนั่งคุดคู้พลางยกมือขึ้นปิดหูตัวเองท่าทางน่าสงสาร ส่วนสาเหตุว่าทำไมเธอถึงทำท่าแบบนั้น เป็นเพราะตอนนี้ ในไลฟ์มีเสียงพลุดังระรัวเหมือนกับบ้านของจอมทัพ ชายหนุ่มเลิกคิ้ว รู้สึกสงสัยและคนนึกเอ็นดูน้องกระต่าย เขาเข้าใจว่าเธอคงเป็นคนกลัวเสียงดังอย่างเสียงฟ้าร้อง หรือไม่ก็เสียงพลุ แต่ว่าจังหวะมันจะพอดีกันเกินไปหน่อยไหมนะ ไม่สิ เขาอาจคิดไปเองก็ได้ ปกติ ไลฟ์จะ delay กว่าเวลาจริงเล็กน้อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเทียบกับจังหวะจุดพลุเมื่อกี้ หรือว่าน้องกระต่ายเป็นลูกบ้านหมู่บ้านนี้ จอมทัพคิดแล้วปัดความคิดนั้นทิ้งทันที คงไม่หรอกนะ อาจเป็นที่อื่นที่จุดพลุกันตอน4 ทุ่มเหมือนกันก็ได้ พวกไม่รู้เวลามีอยู่เยอะแยะไป คงแค่บังเอิญเฉยๆไม่ใช่ลูกบ้านของเขาหรอก ชายหนุ่มที่ไม่คิดว่าจะมีเรื่องบังเอิญขนาดนั้นอยู่ เลื่อนนิ้วกดส่งของขวัญให้เธอรัวๆด้วยความสงสารและต้องการปลอบใจ พร้อมส่งข้อความไปด้วย ไม่เป็นไรนะครับ ไว้หายตกใจแล้วค่อยไลฟ์ต่อก็ได้ เขาอยากช่วยให้เธอผ่อนคลาย ไม่รู้สึกกดดันมาก เอาใจช่วยให้น้องกระต่ายขี้กลัวกลับมาไลฟ์ต่อได้อีกครั้ง ส่วนคนอื่นๆก็ไม่ได้ถือโทษอะไร อาจมองว่าเธอจัดฉากเรียกคะแนนสงสารเองด้วยซ้ำ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เสียเวลา เสียงของเธอฟังดูตะกุกตะกักและสั่นเครือ คงเพราะยังกลัวอยู่ ดูเหมือนว่าการทำงานคืนนี้จะยากลำบากกว่าที่คิด แต่ไม่นานเมื่อเสียงพลุเงียบลง หญิงสาวก็กลับมาควบคุมสติได้ แต่แล้วก็ดันมีเสียงหมาแมวที่ร้องเพราะตื่นพลุเมื่อกี้ดังเข้ามาในไลฟ์อีก ขณะเดียวกัน นอกบ้านจอมทัพก็มีเสียงหมาแมวร้องแบบเดียวกันเป๊ะแว่วมาเหมือนกัน เขายิ่งขมวดคิ้วยุ่งหนัก ชัดเจนไม่ต้องสืบแล้ว สรุปว่าน้องกระต่ายอยู่ในหมู่บ้านนี้จริงๆ และน่าจะเป็นในซอยเดียวกันกับเขาด้วย ด้วยความสงสัยปนอยากรู้ความจริง ทำให้จอมทัพไม่ได้โฟกัสกับเสียงร้องและการเต้นเย้ายวนของน้องกระต่ายในไลฟ์นั้นอีก แต่เขามัวแต่จ้องจับผิด พยายามสังเกตสภาพแวดล้อมรอบๆตัวของเธอแทน และสังเกตเห็นว่าน้องกระต่ายไม่ได้ใช้ผนังแบบกันเสียงเหมือนกับสตรีมเมอร์คนอื่นๆ ไม่ระวังตัวเลยนะ แต่ว่า ถ้ารู้ว่าเป็นใคร บางทีเขาอาจจะหาโอกาสไปหาเธอได้บ่อยๆ จอมทัพเริ่มคิดทำในสิ่งที่อาจโดนคนอื่นเรียกว่าคุกคาม แต่สำหรับเขา เขาก็แค่อยากลองเริ่มความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปกับใครสักคนดู ยิ่งเป็นหญิงสาวปริศนาที่เขาตามติดตามเปมาตลอด1 ปี บางทีมันอาจ work ก็ได้ แค่ลองคิดว่าถ้าวันหนึ่ง คนที่ได้แต่อยู่ในจินตนาการดันกลายเป็นตัวจริง ได้ใกล้ชิดกัน กินข้าวด้วยกัน ควงแขนเดินไปไหนมาไหน และยังได้ทำเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่มันพิเศษด้วยกัน ก็คงจะดีไม่น้อย ระหว่างคิด ในที่สุด จอมทัพก็เริ่มจะจับสังเกตอะไรบางอย่างจากหญิงสาวบนจอได้ สีเล็บของน้องกระต่าย เขาเคยเห็นที่ไหนนะ เหมือนจะเพิ่งเห็นไม่นานมานี้เองด้วย ไฝเม็ดเล็กที่ไหปลาร้าที่เขาชอบมองนี่มัน เหมือนของใครกันนะ แล้วไหนจะผมสีน้ำตาลอ่อนธรรมชาติที่ตรงยาวถึงกลางหลัง ดูเงางามสุขภาพดีนั่นอีก สุดท้ายคือน้ำเสียงที่พอมาคิดดีๆแล้ว โคตรจะคุ้น องค์ประกอบเหล่านี้ทำให้ในหัวจอมทัพเริ่มมีภาพของหญิงสาวคนหนึ่งผุดขึ้นมาทีละนิด ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกตัวอ่อนเปลี้ย ไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาฉับพลัน น้องขวัญ จอมทัพถึงกับเผลอหลุดปากเสียงสั่น ทั้งๆที่รายละเอียดต่างๆก็ชัดเจนขนาดนี้ แต่เขากลับคาดไม่ถึงหรือฉุกคิดใดๆเชื่อมโยงถึงน้องสาวข้างบ้านเลย เพราะมันน่าเหลือเชื่อเกินไป นี่เป็นเรื่องที่ทำให้เขา ช็อกเกือบที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ ชายหนุ่มนิ่งค้างไปหลายนาที เป็นต้องหยิบโทรศัพท์มากดแอปอีกเครื่องดู เพื่อซูมจอแบบชัดๆและตั้งใจสังเกต ทั้งสวดทรงโค้งเว้า ผิวพรรณเรียบเนียนขาวใส ดวงตากลมโตที่หน้ากากปิดบังไม่มิด ยิ่งมองดูก็ยิ่งเชื่อมโยงได้ว่า นี่มันเธอแน่ๆแบบไม่มีทางเป็นคนอื่นไปได้ แต่น้องขวัญที่เป็นลูกคุณหนูชาติตระกูลดีแต่งตัวเรียบร้อยปิดทั้งบนทั้งล่างตลอดเวลาคนนั้นน่ะหรือ จะมาทำอย่างนี้จริงดิ ขยี้ตากี่ที จอมทัพก็ยังรู้สึกเหมือนเห็นใบหน้าสวยหวานของน้องขวัญซ้อนทับกับน้องกระต่ายบนจอ ขอฟันธงเลยแล้วกัน เป็นเธอแน่ๆเมื่อมั่นใจแบบนี้ จอมทัพก็ไม่รู้แล้วว่าตัวเองต้องทำหน้ายังไงดี ที่แน่ๆคือขอดูน้องขวัญไลฟ์กระต่ายน้อยให้จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไลฟ์นี้เธอก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิม ร้องเพลงและเต้นไปด้วย ทำเอาเขาเคลิ้มไปกับน้ำเสียง มองแล้วเพลินตา ราวกับถูกยวนยั่วปรนเปรอถึงที่ จอมทัพที่หายแตกตื่น กลับมาชมมองเธอแบบเพลินตาเพลินใจ จัดการตัวเองต่ออย่างเพลินมือ จนกระทั่งเธอลง stream เขาเองก็ปิดจอทีวีแล้วเริ่มมานอนคิดแบบจริงจัง ว่าควรจะทำยังไงต่อไปดี ที่สำคัญกว่านั้นคือ ทำไมขวัญถึงมาทำงานแบบนี้กันนะ เขารู้ว่าที่บ้านของเธอไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน ไม่จำเป็นต้องหารายได้มากๆมาจุนเจือใคร แตกต่างจากคนอื่นๆส่วนใหญ่ที่มาทำอาชีพแนวนี้ที่ต้องการเงินมากๆเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง หรือว่าทำเพราะสนุก แต่จอมทัพกลับรู้สึกว่าคนอย่างขวัญน่าจะมีความสุขกับการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากกว่า ไม่งั้นคงไม่เปิดร้านขายดอกไม้หรอก แล้วมันเพราะเหตุผลอะไรกัน คิดไปคิดมา สุดท้ายจอมทัพก็ไม่ได้คำตอบ เลยได้แต่นอนจับจ้องไปยังเพดานสีขาวสะอาด ก่อนจะคิดตกว่า แล้วเขาจะสนใจทำไม ว่าเหตุผลของขวัญจิราคืออะไร สนใจว่าจะหาทางเข้าใกล้เธอได้ยังไงไม่ดีกว่าหรือ เพียงเท่านั้น ใบหน้าสับสนของชายหนุ่มก็กลายเป็นเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ แววตาเขาเป็นประกายเจิดจ้าทีเดียว จอมทัพพลิกตัวกอดหมอนข้างซุกซบความอุ่นนุ่ม จินตนาการเป็นร่างอรชรที่ร่อนกายร้องเต้นเมื่อครู่ไปด้วย กลายเป็นว่าคืนนั้นทั้งคืน จอมทัพแทบจะรอให้ถึงเช้าไม่ไหว เพราะตอนเช้าเขาจะมีโอกาสได้พบหน้าน้องขวัญกระต่ายน้อยคนนั้น เช้าตรู่วันใหม่ จอมทัพลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวแบบดูดีกว่าตอนอยู่บ้านปกติมาก ขาเรียวยาวในกางเกงสแล็กก้าวเดินไปอย่างมั่นใจ พาเจ้าตัวไปยืนเกาะอยู่ที่รั้วบ้านที่ติดกับบ้านข้างๆมุมเดิม รอคอยให้สาวน้อยข้างบ้านเปิดประตูออกมารดน้ำต้นไม้ตอนเช้าเฉกเช่นทุกวัน นกน้อยบินผ่าน พาให้สายตาจอมทัพมองตามไป ขณะที่เขาครุ่นคิดกับตัวเองไปด้วย จากการลอบส่องพฤติกรรมของน้องขวัญจิรามา1 ปีเต็ม เขาเลยล่วงรู้กิจวัตรและช่วงเวลาที่เธอจะออกจากบ้านในทุกๆวัน และทันทีที่ประตูบ้านสีขาวเปิดออก จอมทัพก็ส่งเสียงทักทายสดใสให้ทันที น้องขวัญ เมื่อคืนหลับสบายไหมคะ หญิงสาวที่ไม่คิดว่าจะมาเจอจอมทัพแต่เช้าแบบนี้สะดุ้งเบาๆ อะ เออ สบายดีค่ะ แต่ว่าคำทักทายดูแปลกๆไปไหม ปกติควรจะเป็นทักทายยามเช้าหรืออรุณสวัสดิ์ไม่ใช่หรือไง เธอคิดในใจ วันนี้ขวัญจิรายังคงเลือกสวมชุดที่ดูเรียบร้อยสไตล์คุณหนูเหมือนทุกวัน เธอสวมเดรสสีขาวที่เนื้อผ้าดูเบาสบาย มีลูกไม้เล็กๆติดตรงชายกระโปรงที่ยาวเลยหัวเข่า ส่วนคอเสื้อ แม้จะเปิดกว้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ดูโป๊เกินงาม ทว่าแค่ได้เห็นไฟเม็ดเล็กตรงใต้ไหปลาร้า ตำแหน่งเดียวกับน้องกระต่ายเมื่อคืนแบบพอดีเป๊ะ ก็ทำให้จอมทัพเผยรอยยิ้มกว้างแล้ว หญิงสาวมองรอยยิ้มนั้นและรู้สึกขนลุกยังไงชอบกล เธอสมควรกลัวเขาน่ะถูกแล้ว เพราะต่อจากนี้ไป เขาจะทำให้เธอตกอยู่ใต้อานัตของเขาโดยสมบูรณ์ จอมทัพเกิดความคิดโสมม ที่หากขวัญจิรารู้เข้าจะต้องสะอิดสะเอียนเป็นแน่ แต่เขาก็รู้ว่าเส้นทางชั่วร้ายไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะน้องขวัญกาดหนายิ่งกว่าอะไร แต่ไม่เป็นไร เพราะเขามีไม้ตาย เมื่อคืนพี่ได้ยินลูกบ้านแถวนี้จุดพลุกันตั้งแต่4 ทุ่ม แล้วยังมีเสียงหมาแมวร้องโหยหวนด้วย น้องขวัญได้ยินเหมือนกันไหมคะ เขาชวนคุยพลางยักคิ้วหลิ่วตา ขวัญก็ตอบด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักเล็กน้อย อย่างนั้นเหรอคะ ใช่ค่ะ พอดีพี่เห็นเรากลัวเสียงดัง เลยคิดว่าน่าจะนอนไม่หลับแน่ๆ เห็นเช้านี้เราดูสบายดี ค่อยโล่งใจหน่อย กลัวเสียงดัง หญิงสาวฟังแล้วเริ่มขมวดคิ้ว แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเธอกลัวเสียงดัง เมื่อสงสัยแบบนั้น เธอก็เริ่มแสดงพิรุธออกมาอย่างไม่อาจปิดบัง ซึ่งมันก็เข้าทางจอมทัพทันที แต่ขวัญจิรายังไม่ทันโต้ตอบอะไร จอมทัพก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมา พลางกดเปิดคลิปย้อนหลังของไลฟ์เมื่อคืน กดหยุดตรงช่วงที่น้องกระต่ายนั่งคุดคู้เอามือปิดหูพอดี เขาพูดด้วยรอยยิ้ม พอดีเห็นว่าเมื่อคืนเราตกใจเสียงพลุแทบแย่ พี่เลยเป็นห่วงนะคะ ขวัญจิราเห็นภาพในจอแล้วช็อกทันที ยืนมองตาค้างหน้าซีดเผือด ร่างกายชาวาบราวกับอาชญากรผู้ถูกตำรวจคุมตัวได้ ดวงตาสั่นไหวระริก เหงื่อผุดซึม เพราะนั่นเป็นเธอจริงๆ แต่เขาจำเธอได้หรือ เขารู้ได้ยังไงกัน จอมทัพพูดต่อด้วยเสียงหวาน ว่าแต่พ่อกับแม่ของน้องขวัญรู้ไหมคะเนี่ย ว่าน้องมาทำงานแบบนี้ ไม่พอ เขายังขยับร่างกายกำยำเข้าประชิดรั้ว คล้ายกดดันเอาคำตอบจากหญิงสาว ขวัญอึ้งไป นี่มันใช่ที่เขาเรียกว่าการแบล็กเมลหรือเปล่า
ฟังฉบับเต็มแบบจุกๆ โดยที่ไม่ถูกตัด NC ได้แล้วที่เว็บนะคะ